กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่สงสัยเรื่องกระดูกเนี่ยพี่ตั้มเอาจริงๆพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยเยอะมีคนมีปัญหาเรื่องกระดูกเยอะมาก
ครับ เยอะเยอะ ใช่ครับ
นะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยค่ะ
ครับ
คุณยายเป็นโรคหลังค่อมค่ะดิฉันจะเป็นด้วยไหมคะอ้าวนี่เป็นห่วงตัวเอง <laughs> ดิฉันจะเป็นด้วยไหมคะคุณแม่บอกว่าญาติทางแม่เนี่ยเป็นกันหลายคนเลย
ครับ
โรคนี้มันเกี่ยวกับพันธุกรรมด้วยเหรอคะคุณหมอ
อืม
เรื่องของกระดูกหลังค่อมเนี่ยบางทีต้องมาดูเรื่องของว่ามีเรื่องของภาวะกระดูกหลังคดร่วมด้วยไหมเพราะว่าเรื่องของ
ครับ เดี๋ยวนะ
ค่อมคืออย่างนี้
คอมคด
ครับคดคือเบี้ยว
อ๋
แทนที่จะเป็นตรงเนี้
คดในข้อ
อตัวเบีย
ยก็ฮะ
งอในกระดูก
โอ้โห
ครับก็
ครับ
คือหลังค่อมก็คืองโน้มตัวไปข้างหน้า
ค่อม
ครับผม
นะหลังคดคือเบี้ยวเบี้ยวแต่ตัวอาจจะตรงอยู่ก็ได้หรือ
คดคือซิก
ครับ
เอียงนะครับ
แซก
ทั้งสองกรณีจะทำให้ตัวเตี้ยลง
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ปกติต้องยืดตรงขึ้นใช่ไหมฮะก็พอ
หนูยังไม่ได้เป็นนะ
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่า อันนี้ต้องมานั่งดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสาเหตุไหมนะครับ
ครับ
ถ้ามีสาเหตุจากกระดูกบางพรุนอันนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของโรคแต่โรคกระดูกบางกระดูกพรุนบางทีก็เกี่ยวเนื่องกับพันธุกรรมในเรื่องของเซลล์ของการสร้างกระดูกของแต่ละท่านก็เกี่ยวกับพันธุ์ชาติพันธุ์ของ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
แต่ละคน นี้บางครอบครัวอาจจะมีภาวะเรียกว่ากระดูกหลังคด
ครับ
นะครับซึ่งก็เจอได้ตั้งแต่วัยเด็กๆก็คือพัฒนาการขึ้นมาจนเขาอายุประมาณ9 ขวบ 10 ขวบก็จะเห็นว่าเริ่มมีกระดูกหลังเนี่ยเริ่มเอียงๆคดๆได้
มันเป็นตั้งแต่เด็กอย่างนั้นเลยเหรอคุณ
อื
ครับเป็นโรคที่เกิดจาก
หมอ
ม
พัฒนาการของกระดูก
โอ้ย
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นจากอันนี้เนี่ย
สงสารอ่ะ
โรคนี้ก็เป็นโรคทางกรรมพันธุ์
อ๋อ
นะฮะถ้าย้อนกับประวัติกลับไปดูก็จะเจอว่าญาติพี่น้องหรือพ่อแม่อาจจะมีประวัติเป็นอันนี้อยู่
ค่ะ เป็น
ครับ
ครับอืม
คือสำหรับคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยต้องไปดูก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
ว่าคุณยายเป็นโรคหลังค่อม
ว่าเป็นหลังค่อมหรือหลังคดอะไรแน่ครับ
จากอะไรด้วยยังไงนะคะ
อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอครับ
ค่ะถ้าเกิดกังวลมากก็อาจจะไปปรึกษาคุณหมอแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นมาจากพันธุกรรมมันก็อาจจะ ป้องกันลำบากมาคุณหมอ
ถ้ากระดูกหลังไม่คดเราก็คือป้องกันก็คือรักษาดูแลเหมือนคนปกติไงครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เราก็คอยเช็คให้สม่ำเสมอหน่อยว่ากระดูกสันหลังเราเนี่ยมีการโก่งมีการคดไหม
อ
ครับ
ื
นะครับตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกว่าของเราปกติดีไหมมีการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อ
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะช่วยแบ่งรับภาระจากกระดูกสันหลัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ใส่ใจกับจุดนี้เพิ่มมากขึ้นนิดนึง
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ครับคำถามข้อต่อมาครับคุณหมอครับเป็นสุภาพสตรีครับอายุ
อืม
45 ปีครับบอกว่าตอนนี้ไม่มีประจำเดือนแล้ว
เร็วมาก
รู้สึกตัวเอง 45 นะอาจจะไม่เร็วก็ได้เนาะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับ
รู้สึกตัวว่าจะร้อนวูบวาบอยู่บ่อยครั้งแบบนี้จะเป็นกับทุกคนไหมคะเขาบอกว่าสตรีวัยหลังหมดประจำเดือนมีโอกาสจะเกิดโรคกระดูกพรุนด้วย
อืม
ดิฉันจะต้องทานอะไรถึงจะป้องกันได้ครับ
คือในแง่ของอาการนี้เป็นอาการของวัยหมดประจำเดือนเรียกว่าวูบวาบตามตัวออกร้อนอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติครับนะวัย 45 ก็คือวัยทองนะครับ
ครับ
เฮ้ยทำไมทองเร็วอย่างเงี้ย
บางคนเร็วกว่านั้นเพราะว่า
คุณพระ
หรอมีโอกาสเร็วกว่านั้นนะ
ก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนร่างกายของแต่ละท่าน
อะไร
ครับผมครับ
นะครับเพราะนั้นก็คือว่าบางคนก็40ก็เริ่มหมดแล้วก็มี
อื
หรอ
เพราะนั้นเขาก็จะเจอปัญหาภาวะเสื่อมเร็วกว่า
ม ครับ
คนที่เรียกว่าประจำเดือนหมดในวัยที่อายุมากๆหน่อยเช่น 50ไปแล้ว
ครับ
อื
ครับ
เพราะนั้นก็คือว่าถามว่าเขามีความเสี่ยงไหมที่จะเป็นภาวะกระดูกบางพรุนก็คงต้องบอกว่ามี
ม
ครับ
นะครับนี้ถามว่า45เนี่ยก็เป็นค่าเฉลี่ยปกติโดยทั่วๆไปที่เจอ
ครับผม
ค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นก็คือว่าถามว่าจะเร็วกว่าคนปกติไหมก็อาจจะไม่แต่เราคงจะต้องมานั่งดูว่าต้นทุนเรามีแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องมีการเช็คความหนาแน่นมวลกระดูกตอนเช็คสุขภาพประจำปีว่าของเราอยู่ในระดับไหน
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้ายังอยู่ปกติดีอยู่เราก็ควรจะมีการเรียกว่าบำรุงให้สม่ำเสมอไว้
อืม
ครับ
นะมีการออกกำลังกายเพื่อให้มันไม่ทรุดโทรมลงใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมฮะแต่ถ้าเริ่มบางลงก็ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็รีบรักษา
อืม
อืม
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วสตรีวัยหมดประจำเดือนหรือว่าเริ่มต้นวัยทองเนี่ยควรไปหาหมอทุกคนเตรียมไว้เลยไหมคะคุณหมอ
นะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยคนเราพออายุเกินสัก 30-35 ก็ควรจะมีการเช็คสุขภาพประจำปี
อ
ครับ
ถูกไหมมีการเจาะเลือดเช็คเอ็กซเรย์แต่พอวัย
ืม
40 อัพแล้วเนี่ยเราอาจต้องมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นความหนาแน่นมวลกระดูก
อืม
ครับ
นะครับถ้าสามารถเช็คกระดูกสันหลังกระดูกคอได้ถ้าเกิดมีอาการปวดๆบ้างอาจจะต้องเช็คไว้เป็น baseline ไว้นิดนึงว่าณปัจจุบันเนี่ยพอฉันเข้าเลข4แล้วเนี่ยกระดูกฉันเป็นยังไงบ้างแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งบางคนไม่เคยเช็คจะเช็คแค่เอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่น
ครับ อืม
ใช่
ครับ
หัวใจถูกไหมครับ
อา
ครับ
ผมแนะนำว่าถ้าสามารถเช็คได้ก็ควร
ค่ะ กันไว้ก่อน
ก็ควรจะเช็ค
จะได้รู้สภาพณปัจจุบัน
ดีกว่า บางคนไม่อยากรู้
ใช่แล้ว ใช่บางคนกลัวคุณหมอไงไปตรวจบ่อยๆดีกว่านะครับ
ค่ะ เออ ค่ะคำถามข้อต่อมานะคะอาหารที่มีแคลเซียมสูงค่ะคุณหมอมีอะไรบ้างคะการรับประทานอาหารที่มีส่วนของแคลเซียมเนี่ยคือต้องทานประมาณไหนถึงจะเพียงพอแล้วถ้าเกิดดิฉันกินมากเกินไปเนี่ยเป็นอะไรไหมคะ
อืม
เอาอย่างนี้ก่อนนะครับแคลเซียมที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยวันหนึ่งเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักประมาณ 800
อืม
ครับ
ในอาหารเนี่ยที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยจะมีเฉลี่ยอยู่ประมาณ400 มันโดยปกติเรา
ครับ
อืม
อาจจะยังขาดอยู่แต่นี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดใครได้ทานนม
นม
นะทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะหน่อยเช่นปลาเล็กปลาน้อยปลาป่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ปลาร้า
<laughs> ก็อาจจะมีนะครับเพราะว่ามันละลายอยู่ในนั้น
มีครับ มีปลาอยู่ครับ
ก็คือให้มีส่วนที่เป็นก้างส่วนที่เป็นกระดูกปนเข้ามาน้ำซุปอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
น้ำต้มกระดูกก็อาจจะมีแคลเซียมที่เยอะขึ้น
อ
ครับ
นะทานนมถั่วเหลืองก็อาจจะมีแคลเซียมแต่ต้องระวัง
า
ครับ
เกาต์นะครับ
ครับ
ผักใบเขียวผักโขมอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะ
ครับ
อืม
หน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทานกลุ่มนี้ได้มากขึ้นเราก็จะมาทดแทนส่วนที่เราอาจจะยังไม่พอ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราก็อาจจะพอดีกับที่เราต้องการอยู่
อืม
ครับ
นี้ถ้าเราวัยมากมากขึ้นเช่นวัยประมาณว่าวัยสูงอายุวัยทอง
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะต้องการแคลเซียมเพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องมีการเสริมด้วย
ครับ
อาหารที่เพิ่มขึ้นหรือทานแคลเซียมเพิ่มขึ้น
ทานนมอะไรก็ว่าไป
อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่วินิจฉัยว่าเป็นกระดูกบางกระดูกพรุนปริมาณแคลเซียมที่ได้ควรจะต้องเพิ่มขึ้นและสม่ำเสมอ
อืม ส่วนใหญ่มดเห็นคุณหมอเขาจะให้เหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
บางทีมันเป็นเม็ดอะ
ครับ
แต่เม็ดจะใหญ่ๆ
เป็นเม็ดฟู่อะ
เม็ดจะใหญ่เอาเม็ดฟูก็มี
เม็ดฟูก็มี <laughs> ครับแล้วแต่
เออ
ใช่ใช่
ชอบ
เห็นเยอะเหมือนกัน
มีหลายรส
ครับ
นะคะคราวนี้คำถามที่ต่อเนื่องคือถ้ากินแคลเซียมมากไปคือเป็นกังวลเป็นพารานอยด์กินนมวันละ5
ครับ อืม ครับ
6 7แก้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะเยอะ
อ้วนนะ
ครับ
ครับเป็นอันตรายไหมครับ
ก็เป็นนมพอกมันเนยสิครับ
การรับแคลเซียมมากเกินความจำเป็น
มันจะไปสะสมเกินไปไหมครับ
มีโทษไหมคะ
ก็ถ้าในปริมาณที่มากๆอาจจะเกิดการเรียกว่าตกตะกอนนะครับทำให้เป็นนิ่วได้ไปเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายได้
ค่ะ อื
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ม
ในคนที่กระดูกเสื่อม
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีหินปูนมีแคลเซียมไปเกาะอยู่แล้วนั่นคือธรรมชาติ
อื
ครับ
การที่เราทานหรือไม่ทานแคลเซียมไม่ได้ทำให้โอกาสงอกเพิ่มขึ้น
ม
ครับ
อืม
อยู่ที่ว่าเรามีความเสื่อมมากเสื่อมน้อยเสื่อม
ค่ะ
ครับ
บ่อยแค่ไหนหรืออักเสบบ่อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าการทานแคลเซียมไม่ได้ทำให้กระดูกงอกเยอะขึ้น
ครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวที่เขามาเป็นความเชื่อกันไม่เกี่ยวเลย
แต่ถ้าเราทานมากเกินไป
ค่ะ
นะฮะส่วนหนึ่งก็จะถูกขับออกมาแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเหลือแล้วตกค้างในร่างกายตกตะกอนได้
ค่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นนิ่วหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่
อืม
อืม
ว่าปริมาณที่แนะนำก็คือวันละ
ค่ะ
1-2 เม็ด ในขนาดปกติทั่วไป
เออจริงไม่จริงๆแล้วมดว่าคนไทยน่าจะกังวลเรื่องขาดมากกว่านะ
ฮะแต่ถ้าต้องทานเยอะๆ
นะครับ
4-5 เม็ดผมว่าเยอะเกินไปครับ
ครับ
อา
ไม่ควรจะขนาดนั้น
ครับ
พอดีอย่างที่คุณ
ครับเสริม
ฮะ 1-2 เม็ดก็
หมอบอกเลยทุกอย่างต้อง
ต้องเสริมเพิ่มเติม
พอแล้ว
สมดุล
นะรับประทานจากอาหารประจำวันหรือ
ครับ หรือปรึกษา
อา
ไม่ก็เสริมได้แต่ต้องไม่
คุณหมอ
นะคะ
เยอะไป นะครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับท่านผู้ชมถามว่าเพราะเหตุใดครับคุณหมอที่การดื่มสุราเนี่ยถึงเกี่ยวข้องกับการทำให้แคลเซียมลดลง
ค่ะ
มันไปเกี่ยวกันยังไงครับ
สังเกตไหมครับเวลาเราไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ครับ
เข้าห้องน้ำบ่อยไหมครับ
บ่อย
บ่อยครับ แป๊บแป๊บวิ่งเข้าห้องน้ำ
ผลของมันก็คือทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้น
ครับ
มันไปขับปัสสาวะอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ฤทธิ์ของมันก็คือมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ
อ
ครับ
พอเราไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆเราก็จะมีการสูญเสียแคลเซียมหลุดมาด้วย
ืม อ๋
อ๋
นี้
อ
อ
แคลเซียมถ้าเกิดเราทานไม่พอมันจะไปดึงจากตรงไหนของเราอะครับ
ครับ
กระดูก
จากกระถางที่เราเก็บไว้นี่แหละครับ
อื ม
อ๋อ
ครับ
นะกระดูกของเรานี่แหละครับ
อื มครับ
มันก็จะเหลือปริมาณน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะไปดื่มแอลกอฮอล์ให้กินแคลเซียมเสริมไว้เลยตั้งแต่ก่อนหน้าวันที่จะไปดื่ม
<laughs> ถ้าอยากจะดื่ม <laughs> ไปนู่นไปนู่นแล้วถ้า
ทางแก้คือต้องงดเหล้า
งดเหล้าเข้าพรรษา
เอ
เออ
อเอาคุณหมอแล้วถ้าผมไม่ทานเหล้าผมทานน้ำแล้วฉี่บ่อยๆแล้วครับ
ก็ ฤทธิ์
อาการจะคล้ายกันไหมครับผมจะเสียแคลเซียมไหมครับ
อาจจะน้อยกว่าเพราะว่าฤทธิ์ในการขับปัสสาวะจะแตกต่างกัน
อืม ไม่เหมือนกันละ
ครับจะแตกต่าง
อ๋อน้ำมันเหมือนกับเป็นธรรมชาติ
อืม
ครับ
ครับ
ขับตามธรรมชาติเนาะ
ครับ
นะ
เออค่ะ
ทานน้ำแทนนะทุกคน
กินแคลเซียมเชื่อฉัน
ครับ อ่า
<laughs> ต่อมาค่ะคุณลุงของผมป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนครับมีอาหารชนิดใดที่ควรหลีกเลี่ยงบ้างเออ
อาหารก็คือกลุ่มประมาณนี้ฮะเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์เนาะ อ๋อ
นะประเภทชากาแฟถ้าทานดื่ม
ชาเออชากาแฟ
ครับ
เยอะๆนะครับวันหนึ่งสักแก้วหนึ่งอาจจะไม่เกิดปัญหาแต่บางท่านก็ดื่มชาเป็นนิดเลยแทนน้ำเลย
อื ม
ก็อาจจะมีผลเสีย
เอาเป็นน้ำเปล่าแหละ
น้ำเปล่าดีที่สุดครับ
นะ
ครับ
หรือนม
นมเสริมแคลเซียมอันนี้
ไม่ชอบกินนมไงผู้หญิงคนเนี้ย
นั่นไงนั่นไงล่ะ
อ๋อครับ
<laughs> น้ำเปล่าละกัน
ชอบกินนมแพะได้ยินเห็นถาม
น้ำเปล่าเหอะนะจะได้จบค่ะ
น้ำเปล่าแล้วกัน นะครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับคุณหมอมีวิธีในการออกกำลังเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกอย่างไรบ้างครับ
อ
แล้วสำหรับืผู้ที่สูงอายุมากแล้วควรมีวิธีในการออกกำลังกายดูแลตัวเองพิเศษยังไงบ้าง
ม
ในคนที่อายุไม่มากสภาพ
ครับ
ค่ะ
ข้อยังดีอยู่ก็มักจะแนะนำว่าให้มีการออกกำลังกายประเภทมีแรง
ครับ
เรียกว่าแรงกระแทกที่ส้นเท้าเบาๆ เช่นการวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ การเดินเบาๆ
เดิน
ครับ
นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเข่าสามารถจะเดินได้ อาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งหรือ1ชั่วโมงได้
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะมีการออกกำลังกาย เช่นใช้เวทเข้ามาช่วย การยกน้ำหนักเบาๆอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นหรือกีฬาอื่นๆสำหรับคนที่ปกติ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของผู้สูงอายุ
ค่ะ
มักจะเข่าไม่ดีหลังไม่ดี
อืม
อืม
การออกกำลังกายคงต้องเลี่ยงประเภทที่ต้องยืนเดินเยอะๆ เพราะฉะนั้น
อ
ครับ
อาจจะให้ท่านเดินสัก
ืม
10-15 นาทีนะครับ เอาท่านมาปั่นจักรยานเบาๆสัก 10-15 นาทีมีการหมุน
อืม
ครับ
บริหารข้อ
ครับ
นะฮะ หาอุปกรณ์มาให้ท่านเล่นบ้างเช่นการรำมวยไทเก๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะของผู้
แก้เบื่อนะ เออ
เอ่อครับ
สูงอายุ ก็อาจจะช่วย
ค่ะ
แต่จะไม่เน้นที่เดินเยอะๆ เช่นเดินรอบสวนสาธารณะ
ครับ
เวลาเดินเนี่ยคือเดินเบาๆนิ่งๆค่อยๆเดิน
อย่างเงี้ยมาก
เดินเบ
นะคุณผู้ชมอย่าไป
ๆครับ
า
ภาพในหัวแบบโอ้โห
ฮะ
ไม่ใช่
ๆไม่ใช่
ตาม
นะ
แอโรบิกหนักอะไรขนาด
วัยครับ
เออ
นั้น
ครับ
นะครับเบา
ต้องค่อยๆเหมือนบางทีเราเดินคุยกับท่านไปก็ได้นะท่านจะ
ครับ
ๆครับ
ได้เหมือนแก้เบื่อ
ครับ
ใช่
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะดิฉันเคยเป็นโรคไทรอยด์ค่ะและได้มีการรับประทานยาติดต่อกันเป็นเวลานานแต่ในปัจจุบันไม่ได้ทานแล้วค่ะดิฉันเพิ่งไปตรวจพบโรคกระดูกพรุนคุณหมอบอกว่าเป็นสาเหตุมาจากยาที่ฉันทานนั่นแหละ
ครับ ครับ อือหือ ครับ
จะมีวิธีการอย่างไรคะตอนนี้ดิฉันปวดเมื่อยทรมานมาก
อืม
ก็คงจะต้องกลับมารักษาเรื่องกระดูกบางพรุน แต่ว่าในเรื่องของไทรอยด์เนี่ยก็คือตัวโรคเองเนี่ยสามารถทำให้เรียกว่าเมตาบอลิซึมหรือการสร้างของกระดูกเนี่ยของแคลเซียมเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยาบาง
ครับ
อืม
ตัวก็อาจจะมีผล แต่เนื่องจากเราหยุดยาแล้ว แล้วถ้าเราคุมเรื่องของโรคไทรอยด์ได้ปกติ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา
อ
นะครับเราคื
ครับ
ม
วรต้องปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งถ้าโรคไทรอยด์ปกติแล้ว ก็ควรจะปรึกษาเรื่องการรักษาเรื่องกระดูกบางพรุนต่อ
กระดูกพรุนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนสามารถจะซื้อยามารับประทานเองได้หรือไม่คะ
อืม
มีไหมครับ
ถ้าพูดโดยหลักการแล้วเนี่ย การซื้อยาสามารถเทียบซื้อได้แต่การเทียบซื้ออันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะไม่มีหมอที่ปรึกษาหรือการปรับขนาดยา
ครับ
การให้ยาเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับขนาด
ค่ะ
ตามความเหมาะสม ตามการตรวจที่เจอ
ค่ะ
เช่น ความหนาแน่นมวลกระดูกเริ่มดีขึ้นยาบางตัวอาจจะต้องหยุดไป
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีและเป็นประโยชน์กับคนไข้ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูแลประจำอยู่
อืม
ว่าควรจะใช้ยาต่อเนื่องแค่ไหน
อืม
ค่ะ
ครับ
ควรจะปรับยาขนาดไหน มีการตอบสนองดีหรือไม่ถ้าไม่
ครับ
ค่ะ
ดีอาจจะต้องเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนแบบ
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องผลข้างเคียง คุณหมออาจจะต้องเป็นคนเฝ้าระวังดู
อ้อ
เพราะว่า
ค่ะ
ยาบางตัวอาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องโรคกระเพาะปวดท้องได้
ครับ
อ๋
ครับ
นะครับ
อค่ะเออมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่ตั้มคือ
ครับ ปรึกษาคุณหมอดีกว่า
บางทีโดสเราก็ไม่แน่ใจเม็ดหนึ่ง2เม็ด3เม็ดเรา
ใช่
ครับ
มาปรับเองมั่วไปหมดนะ
ครับครับถ้า
ครับ
เนาะ
จำเป็นจะซื้อได้แต่ว่ายังไงต้องกลับให้คุณหมอคอยปรับยา
ใช่
ไปหาหมอเถอะ
ตามอาการ
ๆก็อาจจะ
นะ
ครับ
ไปปรับยาบ้างนะครับเป็นครั้ง
ครับ
เออ
คราว
ครับ
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะเพราะเหตุใดโรคกระดูกพรุนจึงเสี่ยงต่อเด็กในเมืองมากกว่าเด็กต่างจังหวัดที่ชอบเล่นกิจกรรมกลางแจ้งคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเด็กในเมืองเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีกิจกรรมประเภท วิ่งเล่น นะฮะส่วน
อืม
ครับ
ใหญ่มักจะอยู่กับหนังสือหรือไม่ก็เกมหรืออะไรต่างๆนะครับ
เล่นเกมอยู่ที่คอนโดครับ
ไม่ได้ออกไปเจอ
ขึ้นรถหลับรถติด
ไม่ได้ไปเจอแสงแดดบ้างเลยในแสงแดดก็มีตัวที่ทำให้ผิวหนังเราเกิดการสร้างวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม
อื
ครับ
มค่ะ
นะครับการไปวิ่งเล่นออกกำลังกายเป็นการกระตุ้นเซลล์ให้มีการสร้างกระดูก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการทานอย่างเดียวไม่ได้ทำให้กระดูกเราแข็งแรง
ครับ
เราต้องมีการออกกำลังกายเป็นการกระตุ้นเซลล์ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คือเด็กในเมืองอาจจะใช้เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิต
อีกแบบหนึ่ง
อาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นะครับ 3-4 ชั่วโมงก็อยู่บนรถติดแล้วอ่ะ
เออชั้น6อะ
น่าสงสาร6 เลยเหรอ
แต่ละวันน่ะ
ก็อาจ
โอเค
ออกจากบ้านตั้งแต่แบบ
จะกระตุ้นให้มาออกกำลังกายครับ
ออกจากบ้านตั้งแต่ยังไม่มีแดด
เล่นกีฬา
ครับ
เออ
ย้ายบ้านมาอยู่ออฟฟิศเถอะ นะ
ไม่เอาหรอกโอ๊ยงานหนักกว่าเดิม
แล้วเหรอ <laughs> งั้นย้ายออฟฟิศไปอยู่ที่บ้าน
นะคะ
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับการทานแคลเซียมอย่างเดียวครับสามารถช่วยเรื่องโรคกระดูกพรุนได้หรือไม่ครับคุณหมอถ้าหากไม่ได้ควรทานควบคู่กับอะไรเพิ่มเติมครับ
เออ อืม
มักจะแนะนำให้ทานร่วมกับวิตามินดีเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เรามักจะขาด
อืม
อืม
นะครับ การทำงานเราอาจจะทำอยู่แต่ในตึกที่ไม่เจอแสงแดดเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะบางท่านกลัวผิวเสีย
ครับผม
แสงแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ได้ครับ
ครับ
อ๋อ
นะฮะควรจะเป็นแสงแดดดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนเช้าๆนะครับ
ครับตอนแดดอ่อนๆหน่อยครับ
นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์เพราะนั้นก็คือทานแคลเซียมอย่างเดียวคงจะ ไม่ได้ประโยชน์
ควรจะเป็นวิตามินดีมดเคยอ่านเจอมันมีแมกนีเซียมด้วยอะคุณหมอ
ครับ ครับ
คืออันนั้นเป็นส่วนที่เราควรจะได้เพิ่มเติม
อ๋
ครับ
บางรายก็อาจจะทานเพิ่มไปเลยเช่นยาบางชนิดมีสารพวกนี้เสริมเข้ามาด้วย
อ คือมันไปช่วยให้ดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นเหรอคะ
ครับ
ครับมันมีส่วนในการที่เมตาบอลิซึมของแคลเซียมนะครับ
อ๋
ครับ
แต่อาจจะไม่ใช่ตัวหลักซะเลยทีเดียว
อ อา
นะฮะแต่หมายความว่าก็ร่วมกัน
ก็ร่วมกัน
ครับก็เป็น
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ขาดก็ไม่น่าเป็นปัญหา
อ
ครับ
ถูกไหมฮะ
า ค่ะถ้าขาดก็เติมเข้าไปไม่ขาดก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
ดูแลร่างกายรับประทานอาหารครบ5หมู่เนี่ยแหละ
นั่นแหละครับดีที่สุด
ครับผม
ออกกำลังกายว่ากันไป
ถูกต้องครับ
ให้มีประโยชน์นะครับ
ลดเหล้านะอย่าไป
<laughs> อย่าลืมเป็นน้ำเปล่าน้ำเปล่าอย่าลืม
กินแคลเซียมเพิ่มนะ แล้วก็กินเหล้าเข้าไปนะเออ
ครับ
เหล้านมปั่น
<laughs> นมปั่น
เอานมปั่น
โอ้ยไม่จ้าบเลยคุณหมอ
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะเราได้รับความรู้เยอะแยะมากมายจริงๆเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสามารถดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณผู้ชมเองและคนที่คุณผู้ชมรักได้อย่างดีทีเดียวค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์จตุพรปรารถนาดีค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
ครับ
ค่
คุณหมอขอบคุณมากค
ดีครับยินดี
ะ
รับ
ครับ
คุณผู้ชมอยู่กับเราค่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ